ใน part นี้เราจะพามาดูขั้นตอนการใช้เมนูค้นหา TAX ID สิบสาม หลักของผู้ประกอบการ เพื่อใช้ในการออกเอกสารบนระบบ AccRevoX กันนะครับ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้อง Login เข้าสู่ระบบก่อน จากนั้นให้กดเลือกบริษัท และก็สาขา ให้มองไปที่เมนูด้านซ้ายจะเห็นคำว่าตั้งค่า มองหาคำว่ารายชื่อลูกค้าและผู้จำหน่าย หลังจากกดเข้ามาให้ไปที่คำว่าปุ่มสร้างที่อยู่มุมขวามือบน และให้เรามองหาคำว่าค้นหาข้อมูลจากกรมสรรพากร จากนั้นก็ทำการกรอก ไอ ดี ทั้ง สิบสาม หลัก และกดค้นหา ข้อมูลก็จะดึงมาแสดงบนหน้าระบบ ให้เราทำการกดเลือก และบันทึก หรือเราสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือการค้นหาจากหน้าสร้างเอกสาร อย่างเช่น ผมต้องการสร้างใบเสนอราคาใช่ไหมครับ เราก็ไปที่หน้าสร้างเอกสาร แล้วก็หาคำว่าค้นหาข้อมูลจากกรมสรรพากร ทำการกรอก ไอ ดี ทั้ง สิบสาม หลัก และกดค้นหา ข้อมูลก็จะถูกดึงมาแสดง ให้เราทำการกดเลือก หลังจากที่เรากดเลือกแล้วใช่ไหมครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลในเอกสารตามปกติเลยครับ และทำการกดบันทึก เพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ประโยชน์ของฟีเจอร์ในการค้นหาข้อมูลด้วย TAX ID นะครับ หนึ่งเลยคือ ช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากยิ่งขึ้น และลดโอกาสการเกิดข้อผิดพลาดในการคีย์ข้อมูล เพียงแค่เรากรอก TAX ID ทั้ง สิบสาม หลักในการค้นหาข้อมูล เพียงแค่นี้ก็สามารถใช้ในการออกเอกสารได้ปกติแล้วครับ ใช้ AccRevo ก็ work ได้ทุกที่ มาเปลี่ยนธุรกิจของคุณไปสู่ดิจิทัลกันกับ AccRevo